จอยพามาดูสไตล์ upsize ใหญ่ ๆ ทรงเมกากันค่ะ นี่เลยมีมาให้ดูทั้ง everest แล้วก็ตัว Ranger สไตล์ F250 สำหรับผู้ทรงอิทธิพลเนี่ยเขาก็เลือกใช้เป็นสีไทเทเนียม ซึ่งตัวสีเนี่ยทำให้ดูน่าเกรงขามแล้วก็ดุดันค่ะ body part ที่เสริมขึ้นมาเนี่ยทำให้ตัวรถมีขนาดใหญ่ขึ้นถึงข้างละ 6 นิ้วเลยค่ะ ฝากระโปรงด้านหน้าปั๊มลึกคำว่า Super Duty กระจังหน้าเนี่ยใหญ่เลยนะคะ เสริมด้วยไฟค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟแบบนำขบวน แล้วก็โลโก้ฟอร์ดใหญ่ ๆ แบบนี้ ตัวไฟหน้าเนี่ยเป็น Full LED มีลูกแก้วขนาดใหญ่ถึง 4 ลูก แล้วก็ C cam ที่เป็น Daylight นะคะ อย่างเท่เลยอะไฟตัดหมอกด้านล่างก็เป็น LED เหมือนกัน ชายกันชนด้านล่างเนี่ยของ F250 นะคะเขาก็จะยาวลงมาแบบนี้ห่วงนะคะ ที่มีทั้งสแตนเลสแล้วก็อลูมิเนียมค่ะ ซึ่งแข็งแรงมาก ๆ เลย ความสูงโดยรวมของตัวรถเนี่ยรวมถึง rack หลังคาด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณ2เมตร10 ยก 2 นิ้ว ช่วงล่างเนี่ยเป็นโช้ค OME ล้อขอบ 20 Offset -44 ตัว Black Rhino จัดคู่กับยางคูเปอร์เลย ซีรีส์ยาง 325/60 R20 ไฮไลท์ของเขานะคะ ปกติอะถ้าเราเห็นตัว F150 Body Kit เนาะ ตัวด้านข้างนะคะ เขาจะ slope ลงมาแค่นี้ ไม่เคยปิดมาถึงตรงมือจับเลยนี่ เปิดมือแบบนี้ อยากรู้ว่าด้านข้างเขามีความหนาขึ้นมาเท่าไหร่นะคะ ก็ดูจากตรงนี้เลยนี่ ใหญ่ขึ้นมากนะคะทำให้มิติของตัวรถเนี่ยบึกบึนขึ้นเลย ทำยาวมาตั้งแต่ตรงด้านหลังนี่ค่ะ ถ้าเรามองมาจากด้านหลังนะคะ เราจะเห็นว่าเขายาวมาถึงนี่ขนานกันกับด้านหน้า เพราะฉะนั้นนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยเขามีมิติเท่ากัน ไฟท้ายเราจัดเป็นของตัวบองโก้ คือ body part ที่เสริมมาด้านหลังทำให้ตัวรถเนี่ยเขายาวขึ้นถึงประมาณ 4 เมตรเลยอะแล้วก็มีคำว่า Super Duty เหมือนกันนะคะจอยเคยมารีวิวรถของผู้ทรงอิทธิพลคันหนึงแล้วนะ เป็น Raptor สีเทาค่ะ แต่ง F250 เหมือนคันนี้เลย ด้านหลังเขาใส่เป็นท่อคู่ Akrapovic จะเห็นว่าความสูงของตัว Ranger เนี่ยเหมือนว่าจะสูงกว่า everest ใช่ไหม แต่จริง ๆ สูงเท่ากันค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาใช้เป็นบันไดไฟฟ้า เวลาที่เราปิดประตูเนี่ยบันไดจะเก็บขึ้นไปปุ๊บนะคะก็จะมีช่องว่างระหว่างตัวรถและพื้นค่อนข้างมากนะ ก็เลยเหมือนดูรถเนี่ยสูงขึ้นจริงๆเท่ากันเลย ไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าของตัวเก่านะ ต้องบอกว่าไฟหน้าของ everest ที่เรารีวิวไปเมื่อกี้เป็น full option กว่าตัวท็อปกว่านั่นเองค่ะแม็กเลนโซดัลลัสจริงๆเขาเป็นสีโครเมียมนะ แต่อันนี้คือพี่ชายไปทำสีมาใหม่สีแบบ powder coat ด้วย นี่ก็เป็นสีเทาอะให้ดูกลมกลืนกับตัวรถดูเข้มดูดุเหมาะกับเป็นรถนำขบวนนะคะคันนี้เท่สุดๆไปเลย แล้วตัว Ranger เนี่ยก็สามารถแต่ง F250 ได้ทุกรุ่น ถ้าอยากเสริมภาพลักษณ์ให้เป็นผู้ทรงอิทธิพลแบบนี้ก็ต้องที่นี่เลยไอคอนคาร์ชลบุรี โทรหาจอยเลยค่ะ 0988166993